สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมเอาไฟฉายมาด้วยนะ วันนี้เรามาดูหินสควอชกันนะคะไม่รู้ออกชื่อถูกไหมหินอัญมณีสควอชสีเหลืองนี้ เป็นหินที่น่าสวยมากแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ นี่เป็นงี้เลย เดี๋ยวไปลองดูในที่มืดดูนะ
เข้ามาในที่มืดเรียบร้อย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูหินกัน โอเค มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้ววางไว้นะ แล้วเวลาส่องไฟฉาย มันก็จะวิงวิง มันก็จะเป็นแสง โอเค เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย นี่เป็นแบบนี้